เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลยมันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน ROMC นะครับ อันนี้คนถามมาเยอะว่าอยากให้หมีแนะนำตัวไกด์สายฟรีสายเติมน้อยอาชีพไหนควรเล่น อันนี้หมีขออนุญาตแนะนำพ่อค้าก่อนเลยครับ ประโยชน์ของพ่อค้าของอันนี้ก๊อปตามใส่ได้เลย อันนี้top เซฟเลยนะของเซฟจีนนะครับ ก็ใส่ประดับขี้แมว เพราะว่ามันได้ค่า paint เกมนี้หายากสุดแล้ว เดี๋ยวขอบอกก่อนว่าพ่อค้าเซฟจีนเนี่ยทุกอาชีพครับจะสวิตช์มาฟาร์มหมดเลย เพราะว่าเป็นอะไรที่ได้เงินเยอะที่สุดแล้วในเกมนะครับ ของใส่ตามนี้เลยนะ แล้วก็พ่อค้า build damage ง่ายครับ ก็อย่างเช่นหมีเติมอยู่แค่ 2,000 บาท ในโค้ด beta หมีก็หมัดละ M 3M ง่ายๆอ่ะ ถ้าเกิดสมมติหมีบิวจริงๆจะเอาหมัดละ 10M 20M ก็ทำได้ครับ ก็อย่างที่บอกคือเกมนี้ถ้าเรารู้หลักๆว่ามันต้องทำอะไรมันก็ง่ายนะครับ เอาประโยชน์ของพ่อค้าที่ได้เปรียบอาชีพอื่นก็คือ ได้น้ำมันเวลาฟาร์ม แค่นี้ก็ขายของรวยแล้ว บางคนอาจจะบอกไม่จริงครับพี่หมีโอ้โหเดี๋ยวลบเดี๋ยวผมก็ฟาร์มได้ใช่ไหมลบฟาร์มตอนสตีน่าหมดได้แต่มันเงินมันได้ไม่เยอะนะหมีบอกได้เลยว่าสู้ขายของของพ่อค้า 13 ช่องไม่ได้ครับ ตอนคลาส2ตอนเป็น whitesmith จะมี skill up ขายของเพิ่มก็กลายเป็น 13 ช่อง ถ้าอยากจะรวยจริงก็ทำตัว whitesmith อีก 2 ตัวใน ID ครับ แล้วก็ตั้งขายทั้งหมด 39 ช่อง ซึ่งอันนี้หลายคนไม่รู้นะครับ แล้วก็ 2 ก็คือแล้วเราจะต้องทำยังไงล่ะ หาของที่มูลค่าแพงมาขาย อันนี้เดี๋ยว Open Beta เดี๋ยวหมีจะบอก 39 ช่อง ช่องหนึ่งขายอยู่ประมาณล้านถึง3ล้าน ถ้าทำตามหมีก็วันหนึ่งก็ได้เยอะอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรามีเงินเยอะเราจะบวก 15 ทั้งตัวก็ไม่ยาก อันนี้แหละคือข้อดีของพ่อค้าที่หลายคนไม่ทราบนะครับ ก็เอาเป็นว่าเผื่อใครจะเล่นพ่อค้าก็ลองมาเล่นตามหมีก็ได้ครับหมีก็ไกด์สายฟรีสายเติมน้อยทุกเกมแล้วต่อไปอาชีพที่ 2 คือพระนะครับผมไม่ว่าจะลงดันลง guild war ลงอะไรพระไม่เคยขาด พระเป็นเหมาะสำหรับสายฟรีคือทำสมุดแค่ HP Defense แล้วก็ใส่ของให้ถึกๆแค่นี้จบแล้ว เป็นอาชีพที่ลงทุนน้อยที่สุดแล้ว แต่ว่าอาจจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเวลาลงบอสมันมี mechanic เนี่ยอันนี้เราต้องรู้นะ เพราะว่าถ้าเกิดพระพลาดไม่ชุบ ไม่แก้สถานะอาจจะโดนด่าได้ อันนี้ก็ไปฝึกเอาแล้วกันครับ คือมีเห็นเยอะคนด่าพระเวลาโอ้โห เกิดอะไรขึ้นมาแล้วแต่ทุกคนโทษพระหมดจริงๆนะที่มีเห็นนะจะบอสจะอะไรก็แล้วแต่ damage มักจะด่าพระสัก 90%เพราะนั้นแล้วจะเล่นพระก็ถ้าเราไม่รู้เราก็บอกเขาไม่รู้ครับ แล้วเราก็ศึกษาเราศึกษาเสร็จแล้วเราก็บอกเขาอ๋อผมเข้าใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วถ้าเราไม่รู้เราก็ขอโพยขออะไรกันไปแค่นั้นก็จบนะครับ คนไทยใจดีให้อภัยกันอยู่แล้วประมาณนี้นะครับ คือที่หมีเห็นนะ 90% การลงตี้พระจะโดนด่ามากสุด แต่ว่าพระก็อย่างที่หมีบอกคือเหมาะสำหรับสายฟรีมากที่สุดเหมือนกัน เพราะว่าไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะ เท่าที่หมีเห็นนะครับ แต่ว่าหมีไม่ชอบสายแบบนี้ไงหมีชอบทำลายล้างมากกว่าต่อไปเป็นในส่วน Ranger นั่นเองนะครับ สามารถก๊อปของได้ที่ของยิงพีบอสเลยนะครับ Ranger ถ้าเกิดสมมุติ คือต้องบอกว่าเกมภาคนี้มันมีของดันบวก12 ทั้งเซตมันเลยสามารถเล่นได้ครับ ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนที่ไม่มีของดันเนี่ยหมีไม่เชียร์นะ เล่นได้ฟาร์มได้ลงหอได้ต่อไปเป็นในส่วน Rogue นะ Rogue นี่ต้องบอกว่าในบรรดาสายฟรีหมีให้เป็นอันดับหนึ่งนะลองมาพ่อค้า Rogue มีข้อดีก็คือ ใช้ rune ทองไม่กี่จุดเท่านั้น อัพ skill Triangle เต็มก็คือยิงเป็นล้านเลยครับ จริงๆนะ แล้วก็ Rogue เนี่ยสามารถที่จะโซโลดันบอสได้เลย ดันแอด เพราะมันหายตัวแล้วมันยิงครับ แล้วมันก็วิ่งหนีอย่างเดียว อันนี้คือประโยชน์ของ Rogue แล้วก็ Rogue เนี่ยนอกจากตอนที่ stamina หมดเนี่ยสามารถฟาร์ม snare ได้เงินเด้งรัวๆ แต่ว่าก็มีก็เห็นคนทดลองเขาก็ไม่ได้เงินเยอะอะไรมากนะ ถ้าเกิดสมมุติจะหาเงินจริงๆหมีแนะนำเป็นพ่อค้าดีกว่าครับ ไปหาของล้านถึง 5 ล้านไปขาย 13 ช่องรวยกว่าเยอะหมีพูดถูกไหม ขายเลย 39 ช่องดูดิมันจะไม่รวยยังไงใส่มันทุกอย่าง แต่ว่าต้องดูราคาตลาดเป็นนะไม่ใช่ไปใส่ของขายไม่เป็นมันก็ขายไม่ได้ แล้วก็ในเรื่อง wall Rogue ก็คือเบอร์หนึ่งอยู่ดี เพราะว่ามี mana tap นะครับ แล้วก็มีปลดอีก Triangle ก็ยิงแรงเวอร์ ใช้เฟืองน้อยมาก อันนี้หมีบอกเลยนะ อาชีพสายฟรีต้นๆเลยที่เรียงมาทั้งหมดหมีให้ Rogue 1 2พ่อค้า 3 พระ 3 อาชีพเนี้ย ความรู้สึกหมีที่หมีเล่นมานะครับ อันนี้เบอร์หนึ่งเลยนะ Rogue อะเพราะว่าหมีก็ลองเล่น ID เพื่อนหมีอยู่แม่งแบบ <laughs> อาชีพบ้าอะไรวะ เฟืองไม่กี่อันแม่งยิงเป็นล้านงงเลยนะ คือ knuckle boost ของพ่อค้ายังต้องบิวสักอย่างสักพักหนึ่งกว่าจะได้อะต่อไปเป็นในส่วน Knight นะครับ คนถามถ้าเกิดเป็นสายฟรีเล่น Knight หอกได้พ่นไฟได้ แต่ถ้าถามบอกว่าเอาความเป็นจริงอ่ะเล่นยาวได้ไหมก็อันนี้หมีก็ไปบังคับให้ใครไม่ได้ เพราะว่าบางคนชอบ Knight ใช่ไหมแต่ขออนุญาตพูดนิดนึงว่าดาบดาวตกในเซิร์ฟจีนตอนนี้ก็คือราคาแพงที่สุดนะครับ เพราะนั้นอันนี้บอกได้เลยว่าเพื่อนๆจะเล่น Knight เนี่ยจะดาบ AA แค่บวก10อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมสุดท้าย end game ก็ต้องดาบบวก15ซึ่งเป็นราคาแพงสุด ก็อย่างที่หมีบอกแล้วครับ ก็ถ้าเล่น Knight หมีพูดตรงๆนะเติมดีกว่าครับ ถ้าคิดว่าจะเติมกำเงินมาสัก 30,000 50,000เล่น Knight ไปเก่งจริงอันนั้นนะครับ แล้วก็คืออาชีพสายฟรีที่มาแนะนำทั้งหมดเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับหรือเล่นพ่อค้าตามหมีก็ได้